เวลาที่จัดการ จัดการท่านต้องจัดการทั้งหมดถูกไหมครับไม่ใช่มองมิติใดมิติหนึ่งนะครับแต่เราอาจจะทำไม่พร้อมกันอันนี้คือการพยายามสร้างมันนะครับ environment equipment นะครับ environment และ equipment ในวอร์ดเป็นไงครับเขาออกแบบอย่างดีแต่บ้านเป็นไงฮะ เข้าไปนอนแคร่บ้างเสื่อบ้างมีสาย สวนไปวางไว้ข้างๆบ้าง ท่านบอกว่าอยู่นี่อะไรนะ sterile technique เป๊ะไปอยู่บ้านเป็นไง คิดเอา คิดเอาเอง Equipment วอร์ดมีอะไรครับก๊อซเตรียมให้พร้อม อยู่บ้านเป็นไง แผลขนาดนี้ ไม่มีก๊อซ นี่คือสิ่งที่กำลังบอกว่าวิธีการดีไซน์ระบบถูกไหมครับในเรื่องของการดูแลต่อเนื่องเราต้องมองให้ครบ นะครับมันถึงมีระบบเลยครับศูนย์การ อะไรนะเมื่อกี้ แอล ซี อะไรของท่านเมื่อกี้ แอล ที ซี ถูกไหมครับเพื่อจัดเตรียม equipment ให้จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ถ้างั้นนะครับเคยเจอนะครับไปที่ อี อาร์ discharge จากวอร์ดไม่สัมพันธ์กันนะนี่คือ ระเวทพัฒนาจากการเรียนรู้นะฮะ นะครับก๊อซนะครับแผลเบลอขนาดนี้เนาะ bed sore เนาะสมมติส่งกลับบ้าน ก๊อซหมดทำไมครับ ไปเบิกที่ อี อาร์ ยามีไหมเอ่ยแผ่นใหญ่ๆไม่มีคนไข้มาเสียเวลาเปล่าไหมครับ เสียถูกไหมครับ มันก็ต้องมีคนที่ดูแลนะครับมันนำสู่การพัฒนา ซี ซี นะครับว่าทุกอย่างที่ต้องส่งกลับบ้านที่ต้องการดูแลต่อเนื่องต้องผ่านระบบนี้เพราะเขาต้องมีหน้าที่อะไรครับ หน้าที่ที่จะเตรียมก๊อซเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้เตรียมออกซิเจนให้ถูกไหมครับเบิกออกซิเจนไม่รอเตรียมอุปกรณ์ไม่รอเตรียม urine bag ไว้เขาจะรู้ว่าคนไข้หมดอันนี้คือสิ่งที่พัฒนาภายใต้ ปัญหาที่แท้จริง พอมองออกนะครับเนาะในวอร์ดเราถูกไหมครับ แผลใหญ่ๆก็ต้องบอกอะไรครับ supply ถูกไหมครับเพราะในนี้ไม่มีไม่มีอยู่ใน supply ไม่มีอยู่ในวอร์ดถูกไหมครับ ไม่เพราะบางทีบางบางบางวอร์ดไม่มีไม่มีก๊อซแผ่นใหญ่ๆถูกไหมครับต้องเบิกพิเศษสำหรับคนไข้คนไข้คนนี้ตายแล้วก็ off ไปนะครับเพราะเราเคยเจอปัญหานะครับคนไข้ dead แล้ว supply ก็ไม่รู้เรื่องนึกภาพไหมครับก็ผลิตก๊อซขนาดนี้ไปเรื่อยๆเนาะสุดท้ายมันก็ไปกองไม่ได้ใช้นั่นคือการจัดการทั้งหมด ที่เราพยายามพยายามเรียนรู้จากอะไรครับเรียนรู้จากการปฏิบัติ นะครับ record ท่านไปเยี่ยมบ้านท่านไปทำอะไรท่านต้อง record ไหมอยู่ในโรงพยาบาล record สื่อ record เพื่อการสื่อสาร กายภาพไปเยี่ยมต้องบันทึกไหมครับ บันทึกแผนการรักษา นะครับไปทำอะไรต้องบันทึกแพทย์ต้องบันทึกบันทึกเพื่ออะไรครับคนอื่นได้รู้เนาะบางทีเราออกไปไม่พร้อมกันเนาะเหมือนในบอร์ดก็ต้องมีการบันทึกเนาะถูกไหมครับบันทึกว่าคนนี้มาแล้วทำอะไรแผนการรักษาอะไรคนมาที่หลังก็ได้อ่านได้ว่าอ๋อต่อไปเขาดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นจะทำอะไรอันนี้คือการดีไซน์ระบบทั้งหมดเพื่อการดูแลคนไข้สักหนึ่งคนในบ้าน เห็นภาพยังครับเหมือนบอร์ดยังเอ่ย เหมือนแล้วเนาะ ไปเร็วแล้วไม่มีอะไรแล้วครับท่านทำอย่างนี้ได้มันเป็นรายละเอียด นะครับ เราเปลี่ยนยังไงครับตั้งศูนย์หนึ่งก็คืออันนี้แนวคิดก็คืออะไรครับ Nurse Station แต่อยู่ในโรงพยาบาล นึกภาพไหมครับผมมีจินตนาการอย่างนี้ครับสร้างฝันว่า ตัวของ Nurse Station เนี่ยคืออะไรมี in charge ถูกไหมครับ in charge มีหน้าที่อะไรครับจัดการสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดถูกไหมครับ ทำได้ไหมเอ่ยทีนี้ลงทะเบียน ทำทั้งหมดนะครับมี in charge และรับคนไข้ในทุกจุดที่มีความต้องการและประสานงานกับทุกจุดนะครับลงไปนะมีนะครับมีการ admit เหมือนในวอร์ดผมใช้ว่า ซี ซี เอ็น นะครับ ลงไป เชื่อมสัมพันธ์กับรพสตถูกไหมครับกับชุมชนนะฮะ กระบวนการ care ทำเหมือนกันหมดนะครับรับใหม่แพทย์สั่ง ลงขึ้นทะเบียนให้เลขรหัส ไม่ได้หวังไม่หวังเบิกตังนะครับแต่หวังการอะไรครับ การบันทึกมีการจัดการที่ดีเนาะ ใช้แนวคิดบอร์ดไหมบอร์ดต้องมีแบบนี้ไหมครับต้องมี admit ไหมครับ admit ต้องทำอะไรครับขึ้นทะเบียนประเมินผู้ป่วยแรกรับปัญหาถ้าเขาอยู่ในโรงพยาบาลหนองบัวระเวเอง ไอ้คนที่ถูกส่งวันนี้ต้องไปราวร่วมกับอะไรครับ ราวร่วมกับทีมบอร์ดถูกไหมครับเพื่อเอาปัญหาคนไข้แล้วจะได้ประสานงานต่อไปที่ไหนรพสตเนาะว่าคนไข้คุณจะเริ่มเตรียมกลับบ้านแล้วนะเราทำอะไรให้คุณคุณจะต้องทำอะไรต่อถูกไหมครับในกระบวนการที่เราวางไว้นะครับ พอคนไข้เปลี่ยนจากเลข เอ เอ็น มาเป็น ซี เอ็น เนี่ยปุ๊บเขาต่อได้ไหมครับ ต่อได้เลยเนาะถูกไหมครับ มีการเซ็นใบยินยอมอะไรเนี่ยผมทำให้หมดนะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ว่าคนไข้บางคนอาจจะไม่ไปก็ได้เนาะไม่เยี่ยมก็ได้เราก็ต้องอะไรครับเราก็ใช้กระบวนการที่จัดการในวอร์ด เข้ามาประยุกต์เป็นอะไรครับ เป็น home ward เห็นไหมครับวอร์ดในโรงพยาบาลกับวอร์ดตัวนี้เหมือนกันไหมเอ่ย แค่ย้ายเลข เอ เอ็น มาเป็น ซี ซี เอ็น คิดต่อเลยเนาะ พัฒนาต่อเลยนะครับ ก็จะมีกระบวนการ care ยังไงบ้าง นะครับกระบวนการ discharge เมื่อไหร่ใครเป็นคน discharge นี่คือข้อตกลงทั้งหมดจริงๆในรายละเอียดมันจะมีใน เอส พี ของโรงพยาบาลที่ถูกเขียนไว้นะครับโรงพยาบาลระเบียบจะเขียนพวก เอส พี พวกแนวทางนี้ไว้นะครับเห็นไหมฮะ เราก็วางแผนมาเมื่อกี้นะครับคนไข้ตกค้างในชุมชนก็สามารถ admit ได้ไหมครับ ได้ก็มาขึ้นทะเบียน เอส เอ็น โรงพยาบาลก็เข้าสู่ระบบนี้นะครับเพราะเราตอนตอนนี้เรายังไม่คิดเรื่องเงินนะครับแต่เราก็จะมีการเก็บข้อมูลเรื่องเงินอยู่ นะครับ โอเคนะครับ มีการกำหนดประเภทผู้ป่วยไหมครับในวอร์ด มีไหมเอ่ย มีเหมือนที่อาจารย์มาเนาะเพื่ออะไรฮะ เคสไหนควรจะ เยี่ยมเมื่อไหร่ยังไงทีห่างตามแผนการรักษาถูกไหมครับถ้างั้นเหมือนในวอร์ดอะเคสที่มันช็อกอยู่มันต้องไปไปบ่อยหน่อยถูกไหมครับเคสที่เคสที่อะไรครับรอกลับบ้านฉีดยารอกลับบ้านก็ห่างหน่อย คล้ายกันไหมเอ่ย คล้ายกันหลักคิดอันเดียวกันนะครับเราประยุกต์จากตรงนั้นแล้วมาสื่อสารและก็สื่อสารในทีมทีมจะมีความเข้าใจมากกว่าที่บอก นะครับมันเลยใช้หลักคิดของ home ward นี่ครับ พอเห็นภาพนะ นะฮะกำหนดแผนประเภททำไมต้องกำหนดประเภทล่ะ เราไม่เยี่ยมได้ไม่หมดหรอกครับขนาดนี้ในมือประมาณสักเกือบพันคนนะทุกประเภทอ่ะ ผมก็เลือกเยี่ยมที่เคสที่อะไรครับมีความจำเป็นที่ต้องส่งพยาบาล ไปนะครับจริงๆเรามีแค่หนึ่งคนผมบอกว่าต่อไปผมจะเพิ่มพยาบาล ประจำตำบลที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในอะไรครับอยู่ในโรงพยาบาลอาจจะกินเวลาท่านนิดนึงนะครับ ขออีกนะฮะหมายความว่าอะไรครับ ผมมีอยู่ห้าตำบล ก็จะมีพยาบาลประจำตำบลใช่ไหมครับคอยลาวคนไข้ แทนแพทย์เนาะถูกไหมครับคอยตามคนไข้คนนี้เป็นยังไงไงเนาะมีโทรศัพท์ไปคุยไปถามเนาะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ถูกไหมครับเปลี่ยนแปลงไว้คุยผ่านรพสรพสตคนไข้สามารถที่อะไรครับพูดคุยกับเราได้เนาะเห็นภาพไหมครับเขามีโทรศัพท์แล้วนี่ แล้วคนไข้คนนี้ก็มอนิเตอร์เลยครับเป็น เป็นหอผู้ป่วยแต่ละหอเนาะห้าหอผู้ป่วยพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลเราก็อะไรครับมีหน้าที่อะไรฮะ ตอนนี้เรามีแค่คนเดียวผมว่าเดี๋ยวอีกสักสองสามปีนะผมจะใส่ไปห้าคน ให้ดูห้าโรงพยาบาลเวลาแพทย์ที่ดูแลตำบลนั้นเป็นไงครับ ก็เอาพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยตามลาไปด้วยเนาะเจอปัญหาอะไรเขาไม่ต้องจับกลับมาที่โรงพยาบาลแล้วประสานเองใครจะคนประสานต่อ พยาบาลที่ตามลาวแพทย์ถูกไหมครับที่ออกไปหมู่บ้านด้วยไปเยี่ยมบ้านเขาก็จะจดจดมาว่าเขาจะประสานใครต่อเขาก็มาบันทึกของเขาเองนะครับแพทย์ก็บันทึกส่วนแพทย์เวลาตามไข้ก็สามารถตามได้เนาะจริงๆระบบเรามีการตามผ่านไลน์ผ่าน คลิปนะครับไม่ต้องลงไปดูเองทั้งหมดส่งคลิปวิดีโอผ่านไลน์ผ่าน เครื่องมือของเราเดี๋ยวจะให้เห็นเนาะนะครับ ดีไหมครับอย่างเงี้ยเห็นภาพนะครับดูได้คุมได้หมดไหม เยี่ยมได้หมดไหมครับดูได้หมดเนาะคนไข้ก็โทรศัพท์ถามได้ไหมครับ ถามได้นอกเวลาเราก็ให้ถามที่ไหน อี อาร์ ถูกไหมครับเขาอาจจะต่อไปก็จะสร้างเครื่องมือที่ดูประวัติคนไข้ว่าคนนี้ค่อยทำอะไรต่อควรจะมาหรือไม่มาพยาบาล อี อาร์ ก็รับไปสามารถ consult ได้เลยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะครอบคลุมไหม เห็นไหมฮะเราเราใช้แนวคิดของวอร์ดจริงๆนะครับแต่ประยุกต์ใช้ นะครับ นะฮะเยี่ยมบ้านนะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายกินละบ้าไปแล้วนะฮะ วอร์ดไม่ต้องห่วงครับมีโรคอะไรยิ่งวอร์ดโรงพยาบาลชุมชนนะครับดูแลทุกโรคอยู่แล้วถูกไหมครับ เด็กคลอดหลังคลอดเด็กคลอดผู้สูงอายุคนแก่โรคนู้นโรคสันดูแลหมดไหมครับหมดอยู่แล้วถูกไหมครับก็เหมือนกันวอร์ดกลุ่มนี้ทุก palliative care เข้ามาไหมฮะ เข้าไหมครับในระบบของผมเข้านะไม่แยกกลุ่มเหมือนท่านนะถูกไหมครับไม่แยกศูนย์นะครับเพราะอะไรฮะ ใกล้ตายก็อยู่ในวอร์ดโรงพยาบาลชุมชนรับหมดอยู่แล้วถูกไหมครับ ใกล้ตายถูกไหมครับ อัมพฤกษ์อัมพาตรับทุกโรคอยู่แล้ว นะครับจิตเวชอะไรก็รับไปหมดอันนี้คือกลุ่มที่ ที่ต้องตามนะครับ นะฮะก็จัดประเภท คล้ายๆกับในวอร์ด วอร์ดมีสี่ประเภทผมก็สี่ประเภทนั่นแหละกำหนดเวลาบันทึกนะครับเช่นประเภทอะไรครับประเภทที่มันต้องบันทึกบ่อยอย่างน้อย ทุกอะไรครับทุกอาทิตย์ต้องบันทึกนะ ประเภทอีกแบบหนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์เห็นไหมฮะ